คุณเคยมาที่นี่ครั้งแรกงั้นหรอ แล้วเขาก็ได้บอกให้พนักงานนะเอาแบบฟอร์มให้กับนางเอกของเราหนึ่งแผ่น และในขณะที่นางเอกของเรากำลังกรอกแบบฟอร์มนั้นทางคุณหมอหลิงก็ได้ให้พนักงานน่ะนัดวันพบกับนางเอกของเราเอาไว้ แล้วค่อยมาปรึกษากันอีกทีในครั้งหน้า
แล้ว
เพราะว่าตอนนี้น่ะหมอหลิงมีธุระด่วนณห้องผู้อำนวยการเราก็จะได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอน่ะได้อยู่ในห้องนี้ด้วยเธอคนนั้นน่ะก็คือจางเอินจือคนที่ไปศัลยกรรมแปลงโฉมในรายการพาทีชีวิตนั่นเองเมื่อหมอหลิงเข้ามาในห้องเธอก็ได้เข้าไปกอดหมอหลิงทันทีฉันเคยบอกเธอไปหลายครั้งแล้วนะว่าอยู่ในโรงพยาบาลห้ามทำแบบนี้ฉันไม่สนหรอกนะก็ฉันอยากจะอยู่กับนายทุกวินาทีเลยนี่ที่รักจ๋าฉันหิวแล้ว
ซึ่ง และ นี้
โอเคงั้นเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันเถอะและทั้งสองคนก็ได้มานั่งทานอาหารด้วยกัน คุณหมอหลิงก็ได้ถามเธอออกไปว่าเป็นยังไงชอบชีวิตนางแบบไหมก็ต้องชอบอยู่แล้วสิฉันเกิดมาเพื่อเป็นนางแบบชัดๆเลยมือของฉันเนรมิตออกมาก็ต้องได้ผลแบบนี้อยู่แล้วล่ะเธอคือคนที่สวยที่สุดเวลาต่อมาขณะที่หมอหลิงกลับมาถึงห้องพักของตัวเองแล้วนั้นเราก็จะได้เห็นภาพหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซินวีและมันจะได้ทำให้เรารู้ว่าหญิงสาวคนนี้คือแฟนเก่าของคุณหมอหลิงที่เขาน่ะยังลืมเธอไม่ได้หมอหลิงก็พยายามศัลยกรรมหญิงสาวหลายคนเพื่อจะให้ออกมาหน้าตาคล้ายคลึงกับซินวีให้มากที่สุดฉันต้องพาเธอกลับมาอยู่ข้างกายของฉันให้ได้ซินวีและภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านที่นางเอกของเราทำงานพาสไทม์และมันก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งที่เธอน่ะอยากจะได้นกกระดาษซึ่งเพื่อนร่วมงานของนางเอกก็ได้มาห้ามเอาไว้เพราะว่าสิ่งนี้น่ะให้ไม่ได้และเมื่อนางเอกของเราสังเกตเห็นเธอก็ได้เข้าไปสอบถามกับเด็กสาวคนนั้นว่าอยากจะได้นกอันนี้อย่างนั้นนะหรอ
อืม ถ้า ในเวลา และ หมอ ฉัน และ ซึ่ง
พี่จะทำให้อันนึงนะดีไหมซึ่งเด็กสาวคนนั้นก็ได้แสดงทีท่าที่ดีใจมากๆหรอคะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะและเมื่อนางเอกของเราพับเสร็จแล้วนั้นนางเอกของเราก็ได้ยื่นให้กับเด็กสาวไปและเมื่อแม่ของเด็กสาวคนนั้นมาเห็นนางเอกก็พยายามที่จะอธิบายให้กับแม่ของเด็กสาวฟังแต่แม่ของเด็กสาวนั้นก็ไม่ยอมฟังเลยเธอกลับพาเด็กสาวคนนั้นออกไปจากร้านในทันทีหมิงจูนั้นก็มองว่าคนขี้เหร่แบบเธอเนี่ยชอบทำอะไรพิลึกพิลึกจริงๆเลยชอบหาแต่เรื่องใส่ตัวไม่เว้นวันเมื่อนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นเธอก็ได้ตอบกลับไปในทันทีว่านี่เธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันแบบนี้หนุ่มคนที่มีชื่อว่าเซิงลือก็ได้บอกให้นางเอกของเราน่ะเป็นมิตรหน่อยเธอจะเป็นผลดีกับเธอมากเลยนะอย่างน้อยเธอก็จะมีความสุขในชีวิตบ้างร้องเหอะอย่ามาทำตัวอ่อนแอแบบนี้ได้ไหมและเมื่อนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นเธอก็ทนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
จริง และ เธอ ชอบ และ ใช่ มัน ขอ นี่
พวกเธอมีสิทธิ์อะไรมาเยาะเย้ยฉันฉันขอลาออกพวกเธอทั้งสองคนตั้งใจทำงานของพวกเธอไปเถอะเมื่อนางเอกของเรากลับมาถึงห้องแล้วนั้นเธอก็เห็นว่าหมิงจ่ายเขาหนักกำลังเล่นเกมอยู่เขานั้นก็ได้ซื้อของมาเยอะแยะมากมายนางเอกของเราก็ได้สงสัยว่าหมิงจ่ายไปเอาเงินมาจากไหนมันไม่ใช่เรื่องของเธอเธอเก็บกวาดห้องซะห้องมันรกมากขนาดนี้ประตูก็ไม่ยอมปิดฉันบอกให้เธอรีบเก็บกวาดห้องยังไงล่ะนางเอกของเราก็ไม่อยากทนกับชีวิตแบบนี้ต่อไปอีกแล้วเธอก็ได้นำของที่หมิงจ่ายซื้อมาหน่ะปาออกไปนอกห้องพร้อมกับผลักให้หมิงจ่ายออกไปจากห้องของเธอที่นี่มันคือบ้านของฉันฉันไม่อยากเห็นหน้านายอีกต่อไปแล้วผู้ชายห่วยๆแบบนายมันไม่มีค่าอะไรเลยสักนิดก่อนที่เธอน่ะจะปิดประตูใส่เขาหมิงจ่ายก็พยายามที่จะทุบประตูให้เธอเปิดพร้อมกับกลด่าเธอสารพัดเมื่อนางเอกของเราเปิดโทรศัพท์มือถือดูนั้นมันก็ได้มีคนน่ะมาชมภาพวาดของเธอภาพวาดของเธอสวยมากขนาดนี้เธอต้องเป็นคนอ่อนโยนมากแน่ๆเลยเมื่อเธออ่านข้อความจบแล้วนั้นเธอก็ได้ออกไปข้างนอกระเบียงเพื่อที่จะจบชีวิตตนเองเธอน่ะไม่อยากจะมีปัญหาอะไรอีกต่อไปแล้วและมันก็ได้มีสายสายหนึ่งโทรเข้ามาหาเธอซึ่งสายสายนี้มันก็คือสายของโรงพยาบาลศัลยกรรมโรงพยาบาลก็ได้แจ้งกับเธอว่าวันนัดเข้าไปคุยกับคุณหมอเธอน่ะจะได้เร็วกว่าปกติ
และ ซึ่ง นาง พร้อม ผู้ และ ภาพ และ เพราะ โรง
ทางคุณหมอหลิงเขาก็ได้สัมภาษณ์กับคนอื่นๆที่มาศัลยกรรมมากมาย แต่มันก็ไม่มีใครเสียงและรูปร่างเหมือนกับซินอวี่เลยสักคนก่อนที่นางเอกของเราจะเข้าไปพบคุณหมอนางเอกของเราก็ได้ขออนุญาตที่จะเข้าไป
นาง
ซึ่งเสียงของเธอนั้นก็ได้ทำให้คุณหมออึ้งไปชั่วขณะ ซึ่งเสียงความสูงวันเกิดของนางเอกของเรานั้นก็เหมือนกับซินอวี่มากๆ หมอหลิงจึงได้อธิบายบอกว่าหน้าของเธอน่ะต้องทำศัลยกรรมอะไรบ้างถ้าศัลยกรรมออกมาใบหน้าของเธอน่ะก็จะสวยงามแบบนี้คุณหมอนั้นก็ได้มีตัวอย่างให้กับนางเอกของเราดู
และ ซึ่งคุณ
และเมื่อนางเอกของเราเห็นเธอก็ได้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆวางใจได้เลยนะคุณผู้หญิงไม่ว่าผู้หญิงคนไหนผ่านมือผมแล้วล้วนจะได้ชีวิตใหม่กันทุกคน
วาง
คุณก็เช่นกันนะ